สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาแนะนำนิสสัน เปอร์เซียนะคะ เป็นรถยนต์คลาสสิกนะคะ ทุกท่านน่าเก็บสะสมนะคะ สวยๆนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ ทุกท่าน ราคา สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคานี้เลยนะคะ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดกำลังมองหาไว้สะสมหรือว่าไว้ใช้งานไปแต่งนะคะ ก็สามารถเข้าไปรับชมกันก่อนได้เลยนะคะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ แอร์เย็นๆค่ะ เพลงดังนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่มีนะคะ ทุกท่าน ช่วงล่างพอได้ค่ะวิ่งทางไกลได้สบายนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลยนะคะ มีเล่มมีทะเบียนชุดโอนครบๆนะคะ ภาษีปี หกสี่ ค่ะ ทดลองขับรถกันก่อนได้นะคะ สายเอเชียวัดไก่มีลิงนะคะ บางปะหัน บอดี้สวยๆนะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน ดูรูปประกอบไปก่อนได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อผู้ขายนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ผู้ขายบอกว่าติดต่อได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ทุกท่าน สามารถเข้าไปรับชมรถยนต์ไปทดลองขับกันก่อนก็ได้เลยนะคะ สะดวกแบบไหนตัดสินใจแบบนั้นเลยนะคะ ทุกท่าน แต่แอดมินแนะนำให้ไปดูรถกันก่อนเลยนะคะ เพื่อความถูกใจของท่าน ทุกๆท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้จะหารถสวยๆมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ